ดีคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับวันนี้อยู่กันในเกม Elden Ring Shadow of the Erdtree กันต่อ EP นี้ผมจะพาทุกคนไปพบกับ Scadutree Avatar หรือบอสที่เป็นบอสดอกทานตะวันนั่นเองนะครับเราอยู่ที่หน้าสังฆมณฑลครับผม ตาลบาตรงนี้เราก็ต้องมากลางเกมหน่อยนะฮะโดยที่ตรงนี้นั้นเป็นบอสที่จะสู้หรือไม่สู้ก็ได้นะครับมาดูวิธีการไปกันเราก็จะเดินอย่างนี้นะครับเดินตรงไปเรื่อยๆครับ ทุกคนเดินตามผมมานะฮะ ตรงนี้ต้องระวังนะครับตรงนี้ก็ต้องกระโดดเหมือนกันนะครับไม่กระโดดไม่ได้นะครับไม่ถึง โอเค แล้วเราก็ขึ้นมาตรงนี้ครับผม เปิดไฟที่ไข่หน่อย แล้วเราก็เดินไป กระโดดนะฮะ แล้วเราก็เดินไปเลยครับผม เจอพี่คนนี้ไม่ต้องสนใจก็ได้ เดินหนีไปเลย โอ้โห ตอนแรกมันจะเป็นน้ำแบบนี้นะครับแล้วก็มีเจ้าหนอน ปีศาจอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวเราจะไปจัดการกับมันนะฮะก็เดี๋ยวจะพาเดินไปดูนะครับแล้วก็มีของให้เก็บตามทางด้วยนะครับผมโอเคนะฮะ โอเคครับผมเดินไป ชึบชึบ ชึบชึบเราจะต้องเดินออกไปเพื่อที่จะไปเอาน้ำให้ลงออกนะครับผมเอาน้ำออกจาก ตัวของแท่นอาคารตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่นะครับต้องเดินตรงไปอีกช่องหนึ่ง พี่คนนี้ พอเสร็จแล้วนะครับก็เดินขึ้นไปตรงนี้แหละครับแล้วก็เดินขึ้นไปนะครับมันจะมีชั้นขึ้นไปแต่ว่าตรงนี้จะมีค้างคาวอยู่เราฆ่ามันซะนะครับ ก็พี่คนเมื่อกี้จะ drop พวกชุดอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปฟาร์มครับมันมีที่ฟาร์มที่อื่น ตรงนี้ดักนะครับต้องกระโดดทีนึงไม่งั้นตายนะครับ แล้วก็มีค้างคาวมาฆ่ามัน ฆ่ามัน เรียบร้อยครับ2ตัว เสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผมเดินขึ้นไปด้านบนนะ เดินขึ้นไปด้านบนเสร็จปุ๊บแล้วมันก็จะมีให้กดประตูน้ำให้มันเลื่อนนะครับแล้วมันก็จะเปิดประตูน้ำออกไป ทางข้างล่างก็จะถูกระบายน้ำแล้วก็สามารถเดินไปได้นั่นเองครับผมโอเคงั้นเราไปดู cutscene กันดีกว่าครับ เสร็จแล้วนะฮะเราก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับตอนนี้พื้นข้างล่างมันจะเป็นพื้นดินปกติแล้วไม่ได้เป็นพื้นน้ำแล้วนะครับ ก็สามารถลงได้เลยนะครับผม ลงตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่อยๆลงนะครับตรงนี้ เพราะว่าตรงนี้มันลงไม่ได้นะครับมันไกลไป ตกไปจ่ายนะฮะเพราะว่าน้ำมันออกแค่บางส่วนเนาะ โอเคลงตรงนี้นะครับ ทางผ่านไปในของดีๆเยอะมากนะครับใครที่เป็นสาย อัศวินเพลิงเนี่ยนะครับของเมสเมอร์เนี่ยน่าจะชอบนะเพราะมันจะมีเครื่องรางที่เป็นเครื่องรางเพลิงด้วยนะครับโคตรดีเลย เครื่องรางเพลิงสำหรับไฟเมสเมอร์โดยเฉพาะนะครับ โอเคอันนี้ก็จะสำรวจของให้นะครับว่ามีของอะไรบ้างนะครับผม เนื้อคอเต่านะครับ ก็ไม่มีอะไรก็จะเดินเข้าไปในวิหารเปิดจุดพรตรงนี้นะครับ แล้วก็นั่งสักทีหนึ่งนะครับ เราจะอยู่ที่ หอธรรมะจมน้ำ เสร็จแล้วก็ให้คุณผู้ชมเดินออกมาเรื่อยๆคุณผู้ชมจะเจอกับไอ้ตัวหนอนเมื่อกี้ที่ เรากระโดดข้ามมาเมื่อกี้ครับ ก็ ไม่ต้องตกใจนะครับ ผมบิวชุดนี้มาตอนที่ ไอ้น้ำหอมมันยังโหดอยู่นะฮะ ก็จะเอาน้ำหอมไปจัดการกับมันนะครับผม หลังจากบิวเสร็จนะฮะก็เราจะย่องไปหามันนะฮะแล้วเราก็ ไปทำการ ชึกๆใส่มันนะฮะ มันก็ drop ของดีอยู่นะฮะ เอาละ นะฮะ 1 2เรียบร้อย แล้วก็เก็บไปเลย หุ้มคมหนาม แล้วก็อีกอันนึงเป็นดอกระฆังแก้วดอกใหญ่นั่นเองนะครับ โอเค พอเสร็จแล้วนะครับเราก็จะ เดินต่อไปนะครับ เราก็จะขึ้นตรงนี้มันจะเป็นอาคารนะครับตรงนี้ ให้กระโดดขึ้นตรงนี้ แล้วก็เดินไป เจอพี่เขาอีกแล้วนะฮะ ผมจะข้ามตรงนี้ไปเลยนะครับผม ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าพี่คนนี้เขา drop หมวกเกราะตรงนี้หรือว่ามัน drop เองเลยหรือว่ามันฟลุก drop นะครับผมไม่แน่ใจแต่ว่า item เนี้ยต่อไปเนี้ย รับรองว่าได้แน่นอนครับผม เป็น ตาประทับนะครับผม ตราศักดิ์สิทธิ์แห่งอัศวินเพลิงนะครับก็เป็นตาสำหรับสายอัศวินเพลิงของเมสเมอร์โดยเฉพาะเลยชุดแดงๆที่ ที่ตัวลูกพี่คนเมื่อกี้ตีเรานะครับนั่นแหละชุดนั้นแหละนะครับ โอเคพอเสร็จแล้วนะครับเราก็เดิน ออกมาเรื่อยๆเราก็จะมาโผล่ตรงอาคารตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไปนะครับอย่าเพิ่งเดินออกไปนะครับ มันจะมีให้เก็บของด้านบนด้วยนะ อย่าเพิ่งไปนะครับผมข้างบนเนี่ยมีให้เก็บของอีกนะครับ ตรงนี้ไม่ใช่นะตรงนี้ตกไปตายนะ นี่ตรงนี้ครับ คู่มือประดิษฐ์ อนุศาสนาจารย์ โอเคหมดแล้วครับผมเราก็จะเดินขึ้นลิฟต์ลงไปเลยนะครับผม เพราะตรงนี้ก็ไม่มีอะไรละ นะครับผม เปลี่ยนชุดซะหน่อยเป็นชุดเดนผู้ลอยหลา โอ <laughs> เคครับแล้วเราก็จะลงลิฟต์ไปเลยครับผมแวว คราวนี้พอลงลิฟต์ไปเสร็จปุ๊บเราจะเปิดพรอันสุดท้ายนะครับแล้วเราก็จะเจอกับ พี่บอสของเราแล้วนะครับผม ชื่อภาษาอังกฤษมัน Scadutree Avatar นะครับผม ชื่อภาษาไทยก็พฤกษาเงานะฮะ ร่างจำลองพฤกษาเงา เราอยู่ที่มันคามืด แห่งพฤกษาสักการะนะฮะโอเคอยู่ใต้ดินนะครับ โอเคแล้วก็เดินออกไปครับผม กดผิดฮะไป เดินไป จึ๊บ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  อันนี้ก็จะมีของให้เก็บด้วยนะครับ เยื่อในตาพร เป็นเยื่อในตาสีขาวนะครับมันจะมี2อันนะเป็นเยื่อในตาอนธการอีกอันหนึ่งนะครับ ถ้าเยื่อในตาอนธการเนี่ยมันจะเป็นของ เควสควีไลด้วยเนาะ เอาละครับจบเรียบร้อยครับผมเรามาเจอกับบอสกันดีกว่า นี่เป็นน้ำหอมก่อนที่มันจะ ยังไม่โดน nerf นะฮะ <laughs> ก็ได้แค่นี้หน่อยๆครับผม โอเคตอนนี้มันอาจจะไม่แรงขนาดนี้แล้วนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับผม โอเคพอดีคลิปนี้อัดไว้ก่อนสักพักหนึ่งครับผม แล้วก็สูตรเดิมนะครับเราก็เรียกมิมี่ออกมาเหมือนเดิม กระโดดหลบหนึ่งที กระโดดหลบไม่ทัน <laughs> หนึ่งสอง นี่เน่ โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โหมันมี3เฟสนะครับอันนี้แค่เฟสแรกครับผม โอ้ยโอ้ยเกือบตาย แล้วมันก็จะขึ้นมาจากพื้น โอเค เฟสนี้มันจะพุ่งไปพุ่งมานะครับผม แหมตัว เหมือนเวทหนามที่เราใช้เลยเนาะ ไม่โดนเลย รู้เรื่อง <laughs> มันจะใช้อะไรตอนนี้ ตลกอะตลกมีนิดนึง โอเคครับอันนี้ไม่มีอะไรแทงครับปล่อยมัน เดี๋ยวมันหายไปเอง โอเคครับเฟสสุดท้าย โอเค ก็ เวทมันจริงๆแล้วนะครับ ก็แรงนะครับมันจะเป็นเวทที่มันเวทที่ไปเราไปแลกของของมันได้ครับผม โอเคจบไปครับผม ความทรงจำของย่าแหวนเงา มหาลูนมิเคล่าอ๋อ เอาละครับก็คุณผู้ชมสามารถไปแลกความทรงจำกับตรงนู้นได้นะครับ มันจะเป็นความทรงจำ ของเจ้าตัวเนี้ยนะครับมันจะเป็นเหมือนดอกทานตะวันยักษ์กับเป็นเวทที่เป็นเหมือนอะไรสีเหลืองๆเมื่อกี้ที่มัน โปรยลงมาโดนเรานะครับเราก็สามารถใช้เหมือนมันได้นะครับ โอเคเรามาเปิดจุดพรตรงนี้เราก็จบแล้วครับผมเป็นไงครับได้ของพอสมควรเลยเนาะแล้วก็ดูวิธีการเดินมาแล้วนะครับ สำหรับตัวนี้ โอเคครับวันนี้เอามาแค่นี้ครับผม อยู่ตรงนี้แล้ว พฤกษาเงานั่นเองนะโอเคครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ